การบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ สถานศึกษาต้นแบบโรงเรียนขนาดเล็ก IQA AWARD ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนห้วยหานประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขต 2 โรงเรียนห้วยหานประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขต 2 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 บ้านห้วยหาน ตำบลดงสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดการศึกษาแบบเรียนรวม ร่วมกับโรงเรียนบ้านอุดมศรีวิไลวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดกลาง โดยมาเรียนรวมทุกชั้นเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสองโรงเรียนรวมทั้งสิ้น 176 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน ภายใต้การบริหารงานของนายวรรณชัย งามขำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอุดมศรีวิไลวิทยา โรงเรียนห้วยหานประชาสรรค์ได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมกับการพัฒนาสถานศึกษาควบคู่กับการจัดทำระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีความพร้อมตามบริบท และเตรียมความพร้อมการประเมินสถานศึกษาต้นแบบ IQA AWARD ประจำปีการศึกษา 2566 ตามองค์ประกอบ 5 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โดยสถานศึกษามีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กร ทั้งภายในและภายนอก มีการทบทวนและปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการประชุม คณะครู กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ก่อนเปิด และปิดภาคเรียน รวมทั้งมีการประชุมเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางการดำเนินกิจกรรมตามปฏิทินอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้หลักการ SWOT หรือการกำหนดจุดแข็งจุดอ่อน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชุมชนในเขตบริการ ส่งผลดีต่อการบริหารจัดการเกือบทุกด้าน ทั้งนี้โรงเรียนยังได้กำหนดแนวทางการบริหารจัดการตามนโยบายหน่วยงานต้นสังกัดอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความพร้อมของครูและบุคลากรที่มีอย่างพอเพียง เนื่องจากเป็นโรงเรียนเรียนรวม ส่งผลให้การดำเนินงานบรรลุเป้าหมายตามบริบทของแผนปฏิบัติการประจำปี และสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนห้วยหานประชาสรรค์ได้ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภายใต้การบริหารงานของ นายวรรณชัย งามขำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอุดมศรีวิไลวิทยา โดยได้สร้างความตระหนักและความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันคุณภาพให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ให้สามารถขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาได้ตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนด ออกแบบควบคุม เพื่อพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาต่อไป โรงเรียนห้วยหานประชาสรรค์ยังใช้รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้หลักการบริหารจัดการ 4 ร่วม ตามวงจรเดมมิงได้แก่ 1. ร่วมประสาน ร่วมคิด ชุมชนครู ผู้ปกครอง 2. ร่วมดำเนินการตามแผน 3. ร่วมประเมินผลงาน 4. ร่วมปรับปรุงแก้ไขให้สำเร็จ และการปฏิบัติที่เป็นเลิศ TOUQ โมเดล ภายใต้หลักการ สร้างความเชื่อมั่น สร้างโอกาส สร้างความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน และการพัฒนาคุณภาพของเด็ก องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จ ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนห้วยหานประชาสรรค์มีผลการประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ในภาพรวม ทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา และมีผลการประเมินคุณภาพภายในระดับยอดเยี่ยม 3 ปีการศึกษาตั้งแต่ ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 โดยได้พัฒนานวัตกรรม Innovation หรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่สะท้อนภาพความสำเร็จ องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ ปี 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศด้านผู้บริหาร ชื่อผลงาน การจัดการศึกษาปฐมวัย TOUQ โมเดล สู่คุณภาพเด็กปฐมวัยด้วยกิจกรรมโค้ชดิ้งและรางวัลระดับ ดีเลิศ โดยคุณครูดิลกา ปัฏฐาวโร ชื่อผลงาน การจัดกิจกรรมพุดดิ้งเพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการตัดสินใจ และแก้ปัญหาของเด็กปฐมวัยตามรูปแบบ DNSC โมเดล จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำภู ปี 2565 ได้รับรางวัลโรงเรียนดี วิถีลูกเสือ โครงการโรงเรียนดี วิถีลูกเสือ จากปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปี 2565 ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ต้นแบบผู้บริหารวิทยากร ด้านการประกันคุณภาพภายใน และการจัดทำรายงาน SAR ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาลตำบลนาดี รางวัลพระราชทาน ตราพระราชทาน โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรม วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษา และหลักสูตรการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยได้เข้ารับการอบรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำมาขยายผลสู่ครูและบุคลากร ในการดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี โดยใช้กระบวนการ PLC เพื่อพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา แบบมีส่วนร่วมภายในองค์กร สู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือภายนอกองค์กร เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างแท้จริง